ครับขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับผมขอเพิ่มเติมผมบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงนะครับขอบคุณท่านสรชาติวิชยะ สุวรรณพรหมนะครับ เรื่อง ข้อสังเกตในเรื่องค่าธรรมเนียมก็ขอเรียนท่านว่าปัจจุบันเรามีการนำเข้าสัตว์น้ำจากต่างประเทศ จำนวนมาก เพื่อมาผลิตส่งออกส่วนใหญ่ก็เป็นทูน่า อยู่ทัก 8-9 แสนตันนอกนั้นก็เป็นสัตว์น้ำกลุ่มอื่น ซึ่ง การควบคุมปัจจุบันเราต้องเคร่งครัดโดยเฉพาะมิให้นำสัตว์น้ำ ที่ขัดกับ IUU เข้ามาในประเทศไทยด้วย ฉะนั้นในการ ที่จะปรับปรุงค่าธรรมเนียมท้ายพระราชบัญญัตินี้ก็เพื่อให้มี ค่าธรรมเนียมที่นำเข้าไปใช้ในการบริหารจัดการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้กับ ประเทศเรานะครับ ครับของท่านรัชนีกร ทองทิพย์ ก็ขอเรียนภาพท่านอย่างนี้นะครับว่า ในศักยภาพของประเทศไทยปัจจุบัน สัตว์น้ำที่จับจากทะเลเนี่ย 1.5 ล้านตัน ใน 1.5 ล้านตันเนี่ยเรือพาณิชย์จับอยู่ประมาณ 1.2 ล้านตัน เรือพื้นบ้าน 50,000 ลำเนี่ย จับอยู่ประมาณ 300,000 ตัน นอกนั้นก็นำเข้า ดังที่ผมเรียน ที่ตัวเลข เดิมนั้นเนี่ย ก่อนปีที่จะจัดระบบแก้ไขปัญหาภาคการประมง เรือประมงไทย เรามีกองเรือไปทำในน่านน้ำอื่น เช่นมาเลเซียพม่า อินโดนีเซีย บางครั้งไปไกลถึงโซมาเลีย นะครับหรือเขตอื่น โดยเฉพาะกลุ่มใกล้ๆกับประเทศไทยเนี่ยเราจับอยู่ หลักหลายแสนตันตัวเลขตัวนี้ถูกนำมาใช้เป็นข้อมูลการ ทำการประมงในทะเลด้วย แต่หลังจากเราจัดการเรื่องการแก้ไขปัญหาการประมง IUU เรามาแยกแยะข้อมูลให้เกิดความชัดเจนว่าจับในน่านน้ำไทยในเขต EEZ เข้ามาเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ก็เป็นข้อมูลที่จับอยู่ประมาณ 1.5 ล้านตันดังที่เรียนฉะนั้นตัวเลขถามว่าลดลงหรือไม่มีค่า อัตราการจับต่อชั่วโมงนะครับในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ไม่มีการลดลงอย่าง มีนัยยะนะครับบางปีนิดหน่อยบางปีก็เพิ่มนิดหน่อยก็ขอเรียนท่านในอย่างนี้นะครับแต่ถ้าข้อมูลลึกกว่านั้นในรายละเอียดที่จะเอาข้อมูลที่ตรง เป๊ะเนี่ยผมก็ยินดีที่จะให้ข้อมูล กับท่านหรือให้จัดส่งมา อย่างไรก็ได้นะครับครับของท่านเทวฤทธิ์นะครับประเด็นกรณี นี้ดังที่ผมเรียนนะครับว่าเรื่อง แรงงานเนี่ย มีกฎหมายควบคุม อยู่นะครับซึ่งโดยเฉพาะ ใน โรงงาน นะครับแม้แต่โรงงานนั้น จะไม่ใช่เป็นโรงงานที่เข้าตามเกณฑ์ นิยามคำว่าโรงงานตามพรบโรงงานที่แก้ไขใหม่ นะครับที่แก้ไขใหม่แต่การจัดการควบคุมแรงงาน กฎหมายก็ต้องตามไปควบคุมแรงงาน นะครับแรงงานในบ้านแรงงานแม่บ้านแรงงานที่เข้าระบบประกันสังคมแม้แต่1คนขึ้นไประบบกฎหมายประเทศไทยคือกฎหมายแรงงานซึ่งเป็นกฎหมายกลางเขาควบคุม แรงงานอยู่แล้วฉะนั้นผมยังไม่เห็นช่องว่างที่จะมี นะครับว่าการยกเลิกโดยถอดเอา เรื่องนิยามคำว่าโรงงานซึ่งเขามีกฎหมายโรงงานของกระทรวงอุตสาหกรรม ควบคุมอย่างละเอียดเอามาใส่ไว้ในกฎหมายประมงเพียงแค่นิยามคำเดียวแล้วไปเอาเรื่องแรงงานมาให้ ประมงไปควบคุมเนี่ยนะครับมันซ้ำซ้อนดังที่ได้เรียนไปแล้วฉะนั้นยังไม่พบ ปัญหาที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการคุ้มครองสวัสดิภาพแรงงานของผู้ใช้แรงงานทั้งแรงงานต่างด้าวและแรงงานไทยได้รับผลกระทบครับ